เลมอนยูคาลิปตัส ผลผลิตจากยางสีฟ้ากลิ่นคล้ายเลมอนของต้นยูคาลิปตัสในประเทศเคนยา เลมอนยูคาลิปตัสถูกปลูกและเติบโตในโครงการลุงกาลุงกาของ doTERRA Co-Impact Sourcing ในการสร้างฟาร์มและตั้งโรงกลั่นจากความร่วมมือในการสร้างงานและอาชีพของคนในชุมชนบนพื้นที่กว่า 300 เอเคอร์ เลมอนยูคาลิปตัสให้กลิ่นที่สดชื่น ช่วยสร้างบรรยากาศที่กระปรี้กระเปร่า หยดลงบนฝ่ามือ 1-2 หยด ถูฝ่ามือเข้าด้วยกัน สูดดมกลิ่นเพื่อช่วยให้คุณอารมณ์ดี เลมอนยูคาลิปตัสยังมีประโยชน์มากมายในการทาลงบนผิวหนัง หยด 1-2 หยดในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า เพื่อช่วยฟื้นฟูสภาพให้ผิวกลับมาสดชื่นและมีชีวิตชีวา